โตพี่จะตอแหลไม่ใช่ว่าคนอื่นมันตอแหลพี่เนี่ยเขาก็จะเปิดบ่อนพี่ไม่พูดความจริงบ้างอ่ะพี่เขามีบ่อนพี่เปิดบ่อนใหญ่ด้วยเพื่อนผมเสียเป็นแสนเลยพี่ผมก็เสียเปิดนานอะไรพี่เพิ่งเปิดเองพี่
ถ่าย
เพื่อนผมก็ไปเล่นเหมือนกันพี่
เอาไปมา
พี่อะ โตพี่จะตอแหลไม่ใช่ว่าคนอื่นมันตอแหลพี่
คืออะไรอะคะ
โตผมเนี่ยน้องคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นคนโดนยิงเนี่ยกับเพื่อนคนที่โดนเนี่ยเขาก็จะเปิดบ่อน
อ่า แล้วยังไง เปิดจริงเหรอ
พี่ เนี่ยเปิดบ่อนพี่ไม่พูดความจริงบ้างอ่ะพี่ ใช่เนี่ยมากับผมดีกว่าพี่
เออ
โต พี่ผมอ่ะไม่รู้เรื่องพี่ไปนี่ได้ไงอ่ะมาดิมากับผมดีกว่าโตอันนั้นก็เองเนี่ย มาคุยกันดีกว่าพี่
ยอดแล้วเป็นบ่อนจริงไหมคะ
โตพี่ผมอ่ะไม่รู้เรื่องเลย เชื่อเลยพี่ปิดบังไม่ได้หรอกพี่
เออ
เดี๋ยวก็รู้ไงพี่
แล้วทำไม
ผมอ่ะไม่กลัวหรอกรู้ว่าโต
เราถึงมาตรงเนี้ย
ผมเป็นน้องคนที่โดนตีครับ
อ่าอยาก
ที่เพื่อนผมโดนยิงผมรับไม่ได้ที่เขามาทำแบบนี้อ่ะ
ที่เห็น เขาเป็นบ่อนจริงเหรอ
เขามีบ่อนพี่เปิดบ่อนใหญ่ด้วยเพื่อนผมเสียเป็นแสนเลยพี่ผมก็เสีย
ฮะ
ผมมาเล่นผมก็ไปเล่นพี่ตั้ง70 ไร่อ่ะ
เขาบอกว่าเปิดนานแล้วนะ
เปิดนานอะไรพี่เพิ่งเปิดเองพี่